กองเชียร์ครับ
ไปเลย
อันนี้เรากำลังจะไปสนาม ปูน ปูนปูน ปูน เฮ้ยป่าไม่ได้เปิดกระจกเลย ปูน ปูนปูนโอ้โห นี่ครับสนามกีฬาเรา เราจะไปนู่นคือนู่น เข้าได้ปะซ้ายมือ เข้าได้ไหมพี่นพ
ได้ เข้าไปเลย
รถมันเข้าได้ไหม
เอาละครับ ทีมงานป่าสั่งลุยนะครับ ตัวตึงสีม่วง
ตัวตึงนะครับ
แค่ท่าวอร์มก็กินขาดแล้วสุดยอดเป็นไง
ตอนเนี้ยตึงหมดแล้วขา
ตึงเปี้ย
เส้นตึงหมดแล้ว
บอกแล้ว
นี่ครับ
เป็นไงสุดยอดนักกีฬาอาวุโสนะครับ
เห็นอย่างเงี้ยฮะ
นี่แค่วอร์มนะครับ
ฟาดบับ
เราจะมาซ้อมตะกร้อแล้วก็
นี่
ฟุตบอลกันนะครับวันนี้
จอม ทางแต่ถ้าวอร์มก็กินขาดแล้ว
ไปดูฟุตบอลบ้างกันแล้วกัน
กำลังฝึก
นะครับไป
แปะบอลนี่ฮะ
นี่เป็นการแปรส่งกันธรรมดาครับ นี่
นี่
ฉายา
เป็นไง
ลูกโหม่งไร้ทิศทาง
ลูกโหม่งจอมไร้ทิศทาง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบใหม่อีกรอบนะ นี่เดาะก่อนฮะเดาะก่อน
เนี่ย ครู
อีกทีทิ้งเดาะทิ้ง อย่างตัง ตังแล้วก็โมง ลูกโหม่งไร้ทิศทางครับ
เป็นแชมป์มาแล้วนะ
ฉายา
นี่คือการแปรบอลครับ
นี่ก็จะเป็นการพาสบอลนะครับ
โอ้โห
มานะครับนี่การหลอกดิจิตอลของกองกลางตัวสีม่วงนะครับ
กล้องจับไม่ทันโอ้โห นี่คือนักฟุตบอล
ครับ
นี่คือการฟอร์ม
ทดสอบการวางบอลยาว
การวางบอล
อันนี้ก็เป็นสนามที่เราเพิ่งตัดหญ้าหญ้าค่อนข้างจะสูงนิดนึง
อีกฝั่งหนึ่งครับ นั่นครับ
บอลก็อาจจะกระเด็นกระดอนไป
มีหลักฐาน
เป็นวันแรกที่เรามาวอร์มกันโอ้โหบอกเลยว่าตึงเปรี้ย
วันแรกก็จะตึงๆหน่อยนะครับ
ตึง เส้นก็ตึงเปรี้ยเลย อีกหนึ่งตัวตึงจาก
วันนี้ออก
สีม่วงนะครับประสบการณ์การแข่งกีฬา
สายไปนิดนึง พี่ลองนี่
มากกว่า 10 ปีแล้วนะครับคือพระรอตามไก่นั่นเอง อดีตศูนย์หน้านะครับ
เอาแอปไปอยู่ฝั่งละสองแล้ว
ตอนนี้เสียศูนย์ครับ
เนี่ย
แซวแซวแซว
ตรง
เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ กองหลังดูครับ
ตาพัดครับมาเตะไม้ตรงกล้องเนี่ยมา
ปีแล้วมั้งเตะมา10 ปีแล้ว
เตะไม้ตรงกล้องเนี่ย
ก็คือณัฐพฤษเอ้ยณัฐ
ก็เดี๋ยววิ่งไปหายถ้าไม่ตรงอ่ะ
ครับโยนบอลมาโอ้โหดูความแม่นดูความแม่นตึง
ตรงครับนี่เป็นไงหลักฐาน
แม่นโคตรแม่นเลยเตะเข้ากล้อง อันนี้เราก็ลงสนามจริงครับไปซ้อมหญ้าเทียมมาฟุตบอล อันนี้ก็เป็นตะกร้อ